สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับผมสวัสดีท่านผู้ชม และก็สวัสดี ลุงแม่แซมซ้ายพี่น้องปองไปทุกหมองทุกวันครับผม อ่าก็นำท่านผู้ชมเข้ามาสู่ช่องที่นี่วิถีชุมชนครับ วันนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่งชุมชน ตอกไก่ครับพี่น้องเป็นหยังเพิ่นจังเอิ้นตอกไก่ครับ นี่แหละครับมันเป็น เดี๋ยวจะให้เบิ่งนะครับผม ชุมชนตรอกไก่นะครับ ก็อาศัยช่วงเวลามาส่งของนะครับผมถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่งนะครับผม นี่มันสิเป็นซอยเล็กซอยน้อยแบบนี้ครับผมเพิ่นเลยเอิ้นซอยตอกไก่ครับ ก็สิมี เพิ่นเฮ็ดงานอยู่ใน เขตนี้เนาะเพิ่นพักอยู่นี่มีบ้านอยู่นี่นะครับผม ซอยก็สิซิกแซกครับ นี่ขวามือก็สิเป็นซอยอีกหนึ่งก็จะมีบ้านพักนะครับผม มานี่ก็ ซ้ายมือครับผมซ้ายมือก็สิเป็นซอยเข้าไปอีกครับผมเป็นซอยน้อยๆครับเกิดว่าซอยตอกไก่เนาะ แล้วก็เดินมานะครับผมตอนนี้เพิ่นกำลังก่อสร้างวางท่อใหม่นะครับวางท่อประปาเข้ามาฮอดลานดีนะครับผม นี่ ขวามือก็สิเป็นซอยเป็นบ้านคนนะครับผม นี่ครับผม ชุมชนตอกไก่ครับนี่ อ่าตัวนี้ด้านหลังนี่มันสิเป็นด้านหลังของอ่าโรงแรมปิ่นนะครับผมหรือว่าปริ้นรามานะครับแต่ก่อนเป็นโรงหนังนะครับผมนี่ ครับ มานี่นี่ก็จะเป็นซอยน้อยๆอีก นี่ครับ เป็นโรงแรมปิ่นนะครับผมหรือว่าปริ้นรามานะครับเนาะเดี๋ยวเข้าก็เดินกลับครับ อ่าเขาเดินทะลุออกมามันก็สิทะลุซอยสีเวียงพอดีครับผมพี่น้องซอยที่เข้าหลังพระอ่าโรงพยาบาลเลิดสินนะครับผม โรงพยาบาลเลิดสินที่อยู่ข้างหน้าครับผม เราก็เดินกลับนะครับผม เดินกลับซอยนี้มันก็ออกทะลุปากซอยสีเวียงพอดีครับผม อ่ามาทะลุปากซอยสีเวียงแล้วก็ทะลุถนนเจริญกรุงครับพี่น้องครับผม ตรงนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยว อ่าข้ามมาฮอดซอยเจริญกรุงสี่สิบสี่ครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณหลายๆครับผมที่รับชมและติดตามนะครับผม ขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณครับ